สวัสดีครับพี่ๆคนท่านนะครับผมพบกันเหมือนเดิมนะครับกับผมช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสนะครับมาจัดส่งชุดโซล่าเซลล์ดูดน้ำบาดาลนะครับที่จังหวัดชัยภูมิอำเภอจตุรัสนะครับผมนะครับวันนี้มาด้วยตัวเองเลยนะครับผมเพราะว่า อยู่ใกล้อยู่ติดกับทางร้านนะครับผมนะครับร้านผมอยู่จังหวัดนครราชสีมานะครับผมนะครับจังหวัดชัยภูมิแล้วก็อำเภอจตุรัสนะครับพอดีอยู่ใกล้ จากทางร้านนะครับผมนะครับวันนี้ก็เดินทางมาด้วยตัวเองนะครับ ชุดนี้ก็ เราสามารถไปติดตั้งเองได้นะผมง่ายๆเลยนะครับอุปกรณ์ครบชุดหมดนะครับมีเชือกสายไฟนะผมปากบอนะครับสายดำแดงนะครับ แล้วก็แท่งกาวนะครับแล้วก็สายไฟห้าสิบเมตรนะครับแล้วก็ประกอบมาให้เรียบร้อยนะครับส่วนสายไฟผมก็ พันเทปละลายนะครับเรียบร้อยแล้วก็ย้ำ ย้ำหัวนะผมนะครับย้ำหางปลาเรียบร้อยนะผมพร้อมติดตั้งได้เลยนะผมขาดแต่ ตัวโครงสร้างกับท่อหย่อนลงนะครับ ส่วนตู้ control นะผมก็จะมี แบบนี้เลยนะครับผมมีเสิร์ชกันฟ้าผ่ามีเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับแล้วก็ตู้กันฝนนะครับแบบนี้นะครับ พี่ๆทุกคนหย่อนลงนะครับผมแล้วก็มาต่อตามสีนะครับในตู้ในกล่องนะครับ แล้วก็มาเปิดเบรกเกอร์ขึ้นนะครับผมปั๊มก็ทำงานนะครับ ง่ายๆเลยนะครับชุดนี้ จะสามารถลดต้นทุนนะครับในการที่จะจ้างช่างไปติดตั้งให้นะครับผมจะให้ผมส่งไปทางรถขนส่งก็ได้นะครับผมนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ หรือว่าจะให้ผมเดินทางไปส่งให้ด้วยตัวเองนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะผมนะครับชุดนี้ก็เดินทางมาที่จังหวัดชัยภูมินะครับผม ก็โอเคนะผมแผงตัวนี้ก็ใช้ทั้งหมดด้วยกันสี่แผงนะครับปั๊มสองแรงนะครับเป็นปั๊มยี่ห้อแฮนดูโลนะครับ พันห้าร้อยวัตต์นะครับแล้วก็ แผง mono half cell นะครับผมขนาดสามร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ เรามาสัมภาษณ์คุณพี่กันเลยนะผม สวัสดีครับคุณพี่
อ้าวสวัสดีครับ
คุณพี่ ได้โทรไปปรึกษานะผมเมื่อวานนะครับ ก็เลยสนใจแล้วก็ ศึกษามาพอสมควรนะครับเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับ
ใช่ครับ
พอดีวันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับอยู่อยู่อยู่ร้านนะครับก็เลยให้ทีมงานไปออกต่างจังหวัดหมดนะครับผมก็เลยมาส่งด้วยตัวเองนะครับ ก็โอเคเนาะพี่เนาะติดตั้งพอจะได้อยู่เนาะพี่เนาะ
ก็อาจจะได้
ได้
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวโทรปรึกษา
ครับโทรปรึกษาได้นะผมหรือว่า ต่อไม่ติดน้ำไม่ไหลนะครับหรือว่ากล่อง พังนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ อ่าผมก็จะเดินทางมาเลยนะครับมาเปลี่ยนกล่องใหม่ปั๊มตัวใหม่ให้เลยนะครับส่วนการรับประกันก็เหมือนเดิมนะครับมีใบรับประกันนะครับคุณพี่เขาเซ็นเมื่อกี้แล้วก็ตัวนี้เป็น สัญญาการซื้อขายนะครับระหว่างคุณพี่กับผมนะครับผมถ้าเกิดปั๊มมีปัญหาภายในสองปีนะครับ ก็จะเดินทางมาเปลี่ยนให้นะครับผมเพราะว่าวันที่และเวลา ชื่อผมนะครับเซ็นไว้อยู่ในใบสัญญาตัวนี้นะครับพี่โชว์เขาหน่อยครับ
นี่ครับสัญญาซื้อขาย
นี่เลยนะครับผมสัญญาซื้อขายนะผมนะครับถ้าเกิดปั๊มมีปัญหาหรือว่าช่างไม่เดินมาทางมาเปลี่ยนให้ตัวนี้ก็จะนำไป แจ้งความได้นะครับการซื้อขายต้องมีหลักฐานให้ชัดเจนนะผมแล้วก็วันที่เวลานะครับผมก็ save ตัวผมเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดวันที่ไม่มีบอกผมเกิดลูกค้าอ้างว่าเพิ่งติดนะครับผมก็ต้อง save ของผมไว้เหมือนกันนะถ้าเกิดมาเลยสองปีไปแล้วนะครับ เราก็จะ ทราบได้นะผมว่าเราติดตั้งวันไหนใบนี้ก็เก็บไว้ให้ดีนะผมนะครับ ก็ง่ายๆนะผมอุปกรณ์ก็ครบชุดหมดนะครับขาดโครงสร้างกับท่อหย่อนลงนะครับ แล้วก็แสงแดดตอนเช้ามาเปิดมันก็จะทำงานนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ ก็ไม่มีอะไรไม่ไม่มีอะไรมากนะผมนะครับก็ขอตัวลา พร้อมไปกับคุณพี่เลยนะครับผมสวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ